อยากเป็น นักออกแบบ รถยนต์
อยากเป็นนักวิจัยการทำหุ่นยนต์
ผมอยากจะทำงานเกี่ยวกับพวกการเป็นวิศวกรที่ควบคุมโรงงานนะครับ
วิศวะก็คือผู้สร้าง
ผลิตคนที่ นำเทคโนโลยีไปปฏิบัติใช้
เพื่อช่วยแก้ปัญหาของโลกของสังคม
เกือบจะทุกๆด้านก็ต้องอาศัยวิศวกรเป็นหลัก
เราจะมีความหลากหลายในสาขาวิชามาก
มีหลายสาขาวิชาที่เราเป็นคนบุกเบิก
ในทีมของคณาจารย์เองหรือว่าทีมของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยผมว่ามองว่า มีศักยภาพสูง
โยธาก็เกี่ยวกับการสร้างนะครับสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมก็ดีลกับเรื่อง ลดมลพิษในอากาศสาขาต่อไปเขาพูดถึงไฟฟ้านะครับเกี่ยวกับการนำพลังงานไฟฟ้าไปประยุกต์ใช้แล้วก็โทรคมนาคมก็เกี่ยวกับศาสตร์ที่เกี่ยวกับการสื่อสารครับวิศวกรรมเครื่องกลนะเครื่องกลก็ถ้าแยกย่อยก็มีอยู่หลายสาขามากเช่นสาขาเครื่องกลก็ดีลกับพวกจักรกลต่างๆวิศวกรรมซ่อมเครื่องบินก็นะครับก็ซ่อมดูแลเครื่องบิน อันนี้ก็เป็นที่ต้องการอย่างมากนะครับส่วนอีกการหนึ่งก็คือวิศวกรรมเคมีเคมีนี่ก็คือเอาไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับเยื่อไม้ หรือปิโตรเคมีที่ไปขุดน้ำมันนะครับวิศวกรรมพลังงานทดแทนเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์บริหารพลังงานในองค์กรส่วนวิศวกรรมอุตสาหการก็จะเกี่ยวกับพวก manufacturing
ก้าวสู่โลกอนาคตด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต